สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
และการตัวหน้าล่าข่าวแมนยูครับ
วันนี้หัวข้อของเรานะครับก็ต้องบอกว่าทีมต่างๆเนี่ยก็กำลังปรีซีซั่นกันอยู่
ครับผม อืม
นะใกล้ที่จะเปิดฤดูกาลในช่วงต้นเดือนสิงหาคมแล้วนะครับก็โอ้โหแต่ละคู่เนี่ยก็มีทั้งผลงานดีผลงานไม่ดีปะปนกันไป ถือว่าเป็นช่วงของการลองทีมละกันวันนี้เราจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับการเช็คฟอร์ม Big Six ของพรีเมียร์ลีก
ครับ
ใช่ คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราทำการบ้านเรื่องเสริมทัพของ Big Six ไปแล้ว
อ่า
วันนี้เราจะมาดูฟอร์มปรีซีซั่น
ครับ
ของทีม Big Six Premier League เป็นยังไง แล้วก็โปรแกรมเหลืออีกกี่นัด นัดเปิดซีซั่นเจอใคร และมีโอกาสที่ line up นัดเปิดซีซั่นเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ว่า
อืม
ด้วยการที่มันค่อนข้างยาวเราขอแบ่งเป็น
อืม
สอง part
ครับผม
ได้
part แรกจะเอา สาม อันดับแรกของซีซั่นที่แล้วก่อนก็คือซิตี้ลิเวอร์พูลกับเชลซีและเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมี
อืม
section ของสเปอร์แมนยูอาร์เซนอลมาฝากกัน
ครับผมฝากติดตามทั้งสองวันด้วยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
อืม
ครับผม
เติมความสดชื่นได้เลย
นี่ขออนุญาตถอด face shield เพื่อกระดกสักหนึ่งอึกนะฮะนี่
ขอคำว่า เรือหงซิ่ง
เรือหงสิง
คุณอย่าคิดว่าผู้กันจะทำได้อย่างโคตรแอคทุกอย่าง
สงสารโค้ชแอค
ไม่เป็นไร
นะอ่ะฝาก เค-Bank ครับจากธนาคารกสิกรไทยด้วยครับบริการทุกระดับประทับใจนะครับแล้วก็อย่าลืมโหลดแอป
อืม
K Plus มาใช้งานกันนะครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะโอเคเริ่มต้นที่แชมป์เก่าก่อน
ได้ครับผมนะก็ฐานะของแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนครับมาพร้อมกับความเป็นเต็งนะฮะเพราะว่าปีแล้วก็เพิ่งจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปต้องบอ
อืม
อืม
กว่าซิตี้เนี่ยออกสตาร์ทปรีซีซั่นช้ากว่าทีมอื่นเล็กน้อยนะครับแต่ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างน่าประทับใจโดยนัดแรกเนี่ยเตะไปเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็เอาชนะคลับอเมริกาไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับที่สหรัฐก็เป็นทางด้านของเควินเดอบรอยน์นะครับยังคงแบกทีมยิงคนเดียว สอง ประตู
อืม
สุดสวยนะครับจากนั้นพวกเขาเพิ่งจะเตะแมตช์ล่าสุดนะครับพบกับบาเยิร์นมิวนิกไปก็เอาชนะแบบเฉียดๆไปได้
อืม
หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับประตูชัยมาจากนักเตะหน้าใหม่นะครับเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์
อันนี้เขามีแซวกัน
ยังไง
พอฮาแลนด์ยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยเกมหยุดไปครึ่งชั่วโมงเพราะว่าฝนตกแบบโอ้โหเหมือนห่าลงเลยตกหนักมาก
พายุเข้า
เออนะแต่ว่าแซวมันเป็นเรื่องของสภาพอากาศ
อืม
ถูกต้องนะครับก็ยิงตั้งแต่ต้นเกมนะครับแล้วก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ซึ่งจุดน่าสังเกตสองนัดที่ผ่านมาที่สื่อเขาจับวิเคราะห์กันได้เนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับใช้ปีกสองข้างตัวจริงเป็นแจ็คกรีลิช
อืม
อืม
และก็ริยาดมาเรสนะครับบางทีเนี่ยอาจจะเป็นปีกตัวยืนในช่วงต้นซีซั่นหน้าก็ได้อย่างทางด้านของกาเบรียลเชซุสแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงที่เคยมีขึ้นมาเบียดตำแหน่งบ้างก็
ครับ
ย้ายไป
ไปทั้งคู่แล้วนะครับก็อาจจะเป็นกรีลิชนี่แหละที่ขึ้นมา เรียกว่าได้เป็นตัวหลักสักทีเต็มตัวนะครับหลังจากที่ย้ายมาด้วยค่าตัวระดับสถิติสโมสร
เต็มตัวใช้คำนี้ อืม
แต่ก็ต้องไม่ประมาททางด้านของฟิลโฟเดนนะครับที่ปีก่อนก็เล่นได้ดีมากๆเหมือนกันแล้วก็ขึ้นมาแจ้งเกิดเต็มๆแล้วในทีมชุดใหญ่แต่ในกรณีของโฟเดนอย่างเงี้ย เขาไม่ได้เข้าที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะว่าติดเรื่องของวัคซีนอะไรต่างๆนะครับก็ต้องไป
อืม
pre-season กับเด็กเยาวชนแทน
อืม
ส่วนโปรแกรมหลังจากนี้นะครับแมนซิตี้เนี่ยจะไม่มีเกมอุ่นเครื่องแล้วนัดต่อไปคือเตรียมเลย Community Shield นะครับเจอกับลิเวอร์พูลวันที่สามสิบกรกฎาคมนี้
โอ้โห
คราวนี้เรามาดูสิบเอ็ดตัวจริง
อืม
ที่คาดการณ์ในต้นซีซั่นหน้ากันหน่อยครับว่าน่าจะจะออกมาประมาณไหนทางฝั่งของแมนซิตี้นะฮะ ผู้รักษาประตูเนี่ยก็คาดว่ายังคงจะเป็นแอเดซอนนะครับทางด้านของออเตกาที่เข้ามาใหม่ก็เป็นสำรอง ตรงกองหลัง คาดว่าเซนเตอร์จะเป็นดีอาร์สคู่กับลาปอกนะครับก็เป็นคู่เดิมที่ใช้กันมาค่อนข้างยาวแต่ส่วนของลาปอกก็ไม่ได้ไปอุ่นเครื่องเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ยังต้องฟื้นฟูร่างกายอยู่ที่แมนเชสเตอร์นะครับ
อืม
ส่วนแบ็คขวาคายวอลเกอร์เหมือนเดิมแบ็คซ้ายก็เป็นชูอัลกันเซโลเจ้าของเบอร์เจ็ดคนใหม่ ตรงกลางครับโรดรีเควินเดบรอยแล้วก็ดาบิดเออขอขอขออภัยแบร์นาร์โดซิลวายัง
อืม
อืม
คงเป็นตัวหลักนะครับส่วนแนวรุกสามคนแจ็คกรีลิชขึ้นมาปีกซ้ายเต็มตัวแล้วขวาเป็นริยัตมาเรสแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์
อืม
นี่ครับก็ถือว่าเป็นชุดที่โหสมบูรณ์มากๆแต่ว่ายังรอรุ้นกันอยู่ในรายของมาร์คคูคูเรยา
ใช่แล้วก็ลุ้นตรงเซนเตอร์เหมือนที่ผู้การบอกไปว่าลาป็อกจะทันหรือเปล่าถ้าไม่ทันเนี่ยอาจจะเป็นนาธานอาเก้เพราะ
อืม อืม
อืม
ว่าอาเก้ได้เล่นค่อนข้างบ่อยนะในช่วงปรีซีซั่น
ครับผมอ่ะโอเคนี่ก็ซิตี้ขุมกำลังยังแข็งแกร่งนะอย่างที่เราเคยบอกว่าเสียเชซุส
แกร่ง
อืม
เสียสเตอร์ลิงก็ไม่ได้ทำให้ความรู้สึกที่เรามองซิตี้เปลี่ยนไปเลย
คำคำถามก็คือเปิดซีซั่นเจอเวสต์แฮมนะไปเยือนวันที่เจ็ดสิงหาคม
ใช่
เออ
ไหวไหมชุดนี้
โอ้ยเพราะว่า สบายนะครับโดยเฉพาะแนวรุกเอาจริงๆอ่ะระดับของมาเลสอ่ะ
อืม
คือเราก็มองว่าเขาเป็นตัวจริงได้แม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะโดน
ก็เป็นได้
drop เป็นสำรองอะไรไปบ้าง
อืม
นะครับส่วนกรีลิชผมว่าปีนี้เนี่ยเขาอาจจะปรับตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
อืม
ปีที่แล้วมันอาจจะใหม่อยู่
ครับ
ได้ต้องปรับจูนหน่อยส่วนตำแหน่งอื่นก็เป็นชุดที่ใช้งานอยู่แล้วมันไม่ได้มีความกังวลอะไร
ใช่ แล้วก็แน่นอนว่าฮาแลนด์เนี่ยมาพร้อมกับความคาดหวังนะครับก็น่าจะเป็นระดับดาวซันโวประจำทีมได้
ถูกต้อง อืม
ตามที่เขาคาดกัน
อืม
ครับอ่ะมาดูลิเวอร์พูลกันบ้างครับรองแชมป์ปีที่แล้วก็เตะอุ่นเครื่องไปทั้งหมดสามเกมครับเริ่มจากเจอแมนยูไนเต็ดที่ประเทศไทยนะแพ้ไป
นะครับ
ศูนย์สี่ นะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยสภาพร่างกายนักเตะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะเซตแรกเนี่ยมีการส่งพวกดาวรุ่งลงสนามจากนั้นเนี่ยก็คืนฟอร์มครับเอาชนะคริสตัลพาเลซ
อืม
สองศูนย์ ประตูจากเฮนเดอร์สันแล้วก็โมซาร่านัดล่าสุดเนี่ยโอ้โหเยี่ยมเลยนะถล่มเอไลซิกครับ ห้าศูนย์
อืม
ซาร่ายิงหนึ่งส่วนอีกสี่ลูกเนี่ยมาจากนาวินดูนเยสครับนักเตะใหม่ที่เซ็นเข้ามาก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกความมั่นใจหลังจากฟอร์มฝืดไปสองเกมแล้วก็โดนแซว เนี่ยเหมือนกับแอนดี้แคโรนะเรื่องของการมัดพงมัดผมอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าปลดแอกตัวเองไปแล้ว
อืม
จ้ะ
โปรแกรมต่อไปครับลิเวอร์พูลจะเจอกับซาลซ์บวกคืนวันพุธ แล้วก็จะไปเตะคอมมูนิตี้ชิลด์เจอกับแมนซิตี้สามสิบ กรกฎาคม เท่านั้นไม่พอครับ หลังจากจบเกมกับซิตี้มีโปรแกรมอีกหนึ่งนัดด้วยนะ เหมือนกับแทรกเข้ามา
อืม
เจอกับสตาร์บวก
อืม
นะครับ แต่ก็อาจจะเป็นแบบการเตะไม่ได้เต็มเวลา
อ่า
คือผมถามโค้ชแอคมาเกี่ยวกับนัดที่เจอสตาร์บวกเนี่ยคือตัวจริงคงเป็นคอมมูนิตี้ชิลด์
อืม
แล้วก็เกมสตาร์บวกก็คงเป็นนักเตะที่ไม่ได้เล่นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์
ใช่ เป็นสำรอง
อ๋อ
เพราะว่า
เป็นดาวรุ่งไป
มันห่างกันแค่ประมาณวันเดียวเองอ่ะ
มันไม่ไหวอยู่แล้ว
มันไม่ไหวอยู่แล้วครับอืม
ครับผมอ่ะมาดู line up ครับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่จะเล่นเกมเปิดซีซั่นเจอกับฟูลแลมเป็นการบุกไปเยือนนะ น้องใหม่นี่ วันที่
อืม
หก สิงหาคม
อืม
นะครับ ก็ ผู้รักษาประตูครับ เหมือนเดิมครับอลิซงเบเกอร์นะ แล้วก็ back four <laughs> ก็เป็นเซตเดิมเลย
จ้ะ
ครับ
นะครับฝั่งขวาเทนอาโน ฝั่งซ้ายโรเบอร์สัน คู่เซนเตอร์เป็นฟันไดกับมาติบหรือโกนาเต้มีโอกาส
จ้ะ
อือฮึ
จะเบียดตำแหน่งด้วย เพราะว่าเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาก็ฟอร์มดี
ใช่
มิดฟิลด์ครับ ฟาบินโย เตียโก คาตาร่า แล้วก็จอแดนเฮนเดอร์สันเป็นเซตนี้ แล้วก็แนวรุกกับโมซาร่า หลุยส์ดิอาซ แล้วก็ดาวินนูนเยส อาจจะเป็นปี ในรอบกี่ปีที่สามกองหน้าของลิเวอร์พูลเปลี่ยนแปลง
อืมโหนาน
อือหือ
นานเหมือนกันนะ
อืมอืม
ปิดตำนาน
คือเราเห็นเซตฟิมิโนมาเน่มานานมากๆนะ
ครับ
แต่ว่านี่จะเป็นฤดูกาลแรกที่มีคนใหม่เข้ามาแล้ว
แต่ แต่ฟิมิโน่ก็ยังอยู่นะก็อาจจะเป็น backup
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
สำรองไป
ใช่
จุดที่เห็นได้ชัดระหว่างซิตี้กับลิเวอร์พูลนะ
อืม
คือพร้อมทั้งคู่นะ
พร้อมจริง
คือถ้าเกิดจะลุ้นก็คืออย่างซิตี้ก็ลุ้นแค่ลาป๊อกทันไหมหรืออาเก้
อืม
ลิเวอร์พูลก็ลุ้นมาติบหรือว่าโกนาเต้
อืม
ที่เหลือพร้อมผมว่าสองทีมนี้ก็ยังสมราคาเต็งหนึ่งเต็งสองนะ
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ครับยังดูแข็งแกร่งเหมือนเดิม
อืมนะครับ ใช่ที่ดูจะยวบหน่อยก็เป็นเชลซีผมเนี่ยแหละนะฮะก็เชลซีนี่อุ่นเครื่องไปแล้วสามนัดฟอร์มค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับเริ่มจากการเฉือนชนะคลับอเมริกา สองหนึ่ง นะครับได้ประตูจากติโมไวเนอร์แล้วก็เมสันเมาส์
อืม
นะครับจากนั้นเสมอชาร์ลอต หนึ่งหนึ่ง ครับคริสเตียนพูลิซิกยิงได้แต่ไปโดนตีเสมอท้ายเกมแล้วก็ไปแพ้จุดโทษนะครับ
อืม
ส่วนนัดล่าสุดครับโดนอาร์เซนอลถล่มเละเทะครับ ศูนย์สี่ เรียกว่าสามนัดที่ผ่านมาชนะในเวลาแค่นัดเดียวเท่านั้น
ครับ
โปรแกรมหลังจากนี้ครับเชลซีเหลืออุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดเจอกับอูดิเนเซ่นะครับเตะที่อิตาลีวันที่ยี่สิบเก้า
จ้ะ
กรกฎาคมตอนดึกนะครับตีสองโจทย์สำคัญของเชลซีก็คือตลาดนักเตะอยากได้หกคนแต่เพิ่งได้ไปแค่สอง
อืม
โทมัสทูเคิลบ่นยับครับหลังจบเกมที่แพ้อาร์เซนอลบอกว่านักเตะแต่ละคนเล่นเหมือนไม่ค่อยมีใจ
อืม
เล่นเหมือนแบบแต่ละคนก็เอาแต่คิดอยากจะย้ายทีม
อืม
มองหา option อื่นๆทำให้สภาพจิตใจสู้อาร์เซนอลไม่ได้ ทูเคิลบอกแต่ว่าถ้าสภาพจิตใจยังเป็นแบบนี้และได้นักเตะใหม่มาแค่สองคนทีมชุดนี้ยังไม่พร้อมสำหรับการแข่งขัน
ต้องถามมิสเตอร์โบ๊ทว่าคนที่โฟกัสหลุดแล้วเหมือนจะมีข่าวย้ายนี่คือใครยังไงบ้างครับ
อ๋อ ซีเยก
อืมหนึ่ง
อ๋อ
นะครับตีโมแวเนอร์
อืม
นะครับมาโกสอลอนโซ
อืม
พวกเนี้ยแต่ว่ากัปตันเดฟเซซ่าอัสเปริโกเอต้าผมว่ายังโฟกัส
เหมือนเดิม
ยังดีอยู่เพราะว่าเขาก็ ถึงแม้จะมีข่าวกับบาร์ซ่าก็ตามแต่ว่าก็ยังดีอยู่จริงๆหลายคนครับ
สปิริต
อืม
เชลซี deadwood ปีนี้ค่อนข้างเยอะแต่
อ่า
อืม
คนก็บ่นทูเคิลกันเยอะว่าทำไมไม่ให้โอกาสพวกบิลลี่กิลมอร์
อ่า
ฮาวิเวลแต่ไปเลือกให้โอกาสพวก มิชิบาชัวยี่
อืม
อย่างเงี้ยที่เคเนดีอย่างเงี้ย
เกี่ยวไหมกับการแบบพยายามจะให้เรียกราคาเพื่อย้ายด้วย
มันก็มองข้ามไม่ได้
อืม
แต่แต่พอให้โอกาสพวกนี้แล้วเล่นกันไม่ออกเนี่ยมันก็น่าเสียดายแทนดาวรุ่งหลายคนไง
เออมันก็เสียโอกาส ใช่
อืม
นะครับอ่ะไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงของเชลซีกันหน่อยครับหลังจากที่ได้สเตอร์ลิงกับคูลิบาลีมานัดเปิดฤดูกาลนะครับเจอกับเอเวอร์ตันไปเยือนนะครับวันที่หกสิงหาคมโปรแกรมหนักทีเดียวเชลซีน่าจะมาเซตนี้ครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้สามกองหลังครับเป็นคาริดูคูลิบาลีนะครับเตียโกซิวาแล้วก็เทรเวอร์ชาโลบาคู่กลางเนี่ยกองเต้น่าจะยังไม่พร้อมเคสเดียวกับฟิลโฟเดนครับก็คือไม่ได้ฉีดวัคซีน
อ๋อ
ไม่ได้ไปปรีซีซั่นเลยดูแล้วต้นซีซั่นอาจจะต้องสำรองก่อนนะครับเป็นโควาซิชคู่จอจินโยวิงแบ็กเป็นชิลเวลกับเรสเจมแล้วก็ตัวรุกน่าจะเป็นเมสันเมาส์ไคฮาเวสแล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิงครับ
ครับผมโอ้ยกองหลังดูพอมีคูลิบารี่มานี่แบบได้นะ ดูแน่น
มันอีกคนนึงก็อยากได้แต่มันจะไปบาซ่าดิ
เออเฮ้ยแต่ต้องมีคนใหม่เข้ามานะพี่เดโบสถ้าไม่
ซื้อมาแทนชาโลบา
อืม
ได้จริงๆนะแต่ว่าตลาดเชลซีเนี่ยก็ผมว่าด้วยการที่บทสรุปเกี่ยวกับเจ้าของใหม่มันช้า
อืม
มันก็เลยอีลุงตุงนางไปหมดนะคือมันพัวพันไปหมดเลยจะบอกว่าไม่เกี่ยวก็ไม่ได้เพราะว่าคนที่เจรจาของเดิมมันเป็นบอร์ดชุดเดิมแล้วพอเข้ามาใหม่ท็อดโบลี่นำทีมเองเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนทีมเจรจา
เข้าใจ
อืมอืม
ใหม่ทั้งหมด มารีน่าก็ไม่อยู่แล้วที่เรารู้กันว่าเป็นหัวเรือในการพูดคุยเลย
อืม
มันเหมือนกับมันต้องเริ่มนับหนึ่งในทุกๆดีลเลยอ่ะ
มันช้าแต่ก็ใช้คำว่าเขาเรียกว่าไงคือเข้าใจที่เปลี่ยนแต่มันก็ควรทำได้ดีกว่านี้ด้วยนะเพราะว่า
อืมอืม
เข้าใจ
เชลซีไปเสียเวลาหนึ่งเดือนกับการที่
เข้าใจ
ไม่ได้อาเก้ไม่ได้เดลิกแล้วก็มีโอกาสไม่ได้กุนเด้
อืม อืม อืม
มันเสียเวลากับศูนย์น่ะเออจุดนี้แฟนบอลจะบ่นก็ไม่แปลกแล้วก็ในบรรดาสามทีมแรกเรื่องความพร้อมก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเชลซีดูเป็นรอง
ครับผม อืม
ทางซิตี้กับลิเวอร์พูลจริงๆและเป็นรองเยอะด้วยนะ
แต่ก็ยังมีเวลา
เรื่องฟอร์มด้วย
แต่ยังมีเวลา
คือมันน่าเป็นห่วงในช่วงเปิดซีซั่นแต่ว่าพอเปิดไปแล้วเนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งเดือนเต็มๆในตลาดซื้อขาย
ทูเคิล ใช่ใช่ใช่ ทูเคิลบอกว่าจริงๆถ้าปรีซีซั่นได้ดีอ่ะ มันก็จะดีกว่า
อืม
ก็แน่นอน
แต่ถ้าเกิดปรีซีซั่นไม่ดีก็ไม่ได้หมายความว่าซีซั่นปกติจะต้องไม่ดีด้วยเสมอไป
ใช่ครับผมอ่ะโอเคครับนี่คือสามทีมนะอันดับหนึ่ง สอง สามจากฤดูกาลที่แล้วนะครับของวันพรุ่งนี้อย่างที่บอกนะก็จะเป็น สี่ ห้า หก
สเปอร์แมนยูอาร์เซนอล
ใช่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของขุมกำลังในช่วงเปิดซีซั่นนะ
อืม
อืม
อ่ะโอเค ก่อนจากกันครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบหนึ่งนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็ K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยครับผมบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป
ครับ
K Plus มาใช้งานกันด้วยนะครับ
ถูกต้ม
โอเควันนี้ก็ครบถ้วนครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กับ Siamsport ด้วยแล้วก็พบกับเจาะประเด็นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ